ครับเช้านี้นะครับวันที่ 7 กรกฎาคม 2564 นะครับกระผมหนุ่มเสือภูลมโลนะครับก็ยืนอยู่ที่โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับซึ่งเช้านี้นะครับก็มีทะเลหมอกอย่างหนาแน่นเลยนะครับในรอบๆตัวผมนะครับบริเวณทั้งภูเลยนะครับที่โครงการพระราชดำริภูหินร่องกล้านะครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ทางอุทยานนะครับก็ยังมีการปิดอยู่นะครับทางโครงการก็ปิดไปด้วยยังไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามานะครับเพราะว่าสถานการณ์ในเรื่องของประเทศชาติเรานะครับเอาไว้ให้ความปลอดภัยมีนะครับแล้วก็ถ้าหากเปิดเมื่อไหร่เราค่อยมาชมความงามกันนะครับที่โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำรินะครับถ้าเปิดเมื่อไหร่นะครับก็รอฟังข่าวนะครับทางทีมงานจะส่งข่าวเองนะครับในช่วงนี้กระผมหนุ่มเสือนะครับก็จะส่งภาพสวยๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมนะครับให้ได้ชมกันนะครับก็ทำได้เพียงนี้นะครับแต่ก็ยังดีนะครับ นะเอาอดใจรอเดี๋ยวค่อยมานะครับเนี่ยผมจะให้ท่านผู้ชมได้ชมนี่คือด้านหลังของผมนะครับด้านหลังของผมแถวผาพบรักนะครับผาสลัดรักอะไรต่างๆนะครับผมก็ไปถ่ายที่ผาพบรักแล้วนะครับสลัดรักจะไม่ไปใกล้นะครับเอาไว้ตรงนั้นก่อนนะฮะ อันนี้ก็รู้สึกว่าทางด้านหลังของผมก็เป็นทิวสนนะครับสนามหญ้าตรงนั้นนะครับ นี่นะครับเป็นอาคารเห็นไหมครับ นี่อาคารแทบมองไม่เห็นเลยนะครับนะเย็นมากครับสวยงามนะครับ ฤดูฝนจะเป็นลักษณะนี้นะครับฤดูฝนฤดูหนาวก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับท้องฟ้าเปิดโล่งอย่างสวยงามนะครับฤดูฝนก็จะมีทะเลหมอกนะครับ หนาบ้างบางบ้างอะไรต่างๆนะครับนี่ผมยืนอยู่ที่หน้าผารักยืนยงครับนี่ไงฮะ ผารักยืนยงนะครับแล้วก็ถัดไปก็เป็นผาสลัดรักนะครับ เสียงน้ำตกนะครับร่มเกล้าพลาดอนนะครับน้ำเยอะมากในช่วงนี้ครับปีนี้ฝนดี เอาไว้ช่วงนี้เดี๋ยวค่อยๆชมภาพสวยๆไปเรื่อยๆนะครับกระผมจะนำภาพสวยๆเข้ามา เป็นระยะระยะตอนนี้รอให้หมอกเปิดนะครับ สวยมากครับนี่เห็นต้นไม้ไหมครับต้นสนบ้าง ต้นไม้ครับอยู่ในกลุ่มเมฆเลย ครับนี่ก็จะเห็นน้ำค้างนะครับ บนใบสนนะครับ เป็นหยดๆเลยนะครับ ครับช่วงนี้นะครับ8 โมงเช้านะครับก็เริ่มเปิดแล้วนะครับ ทะเลหมอกนะครับเริ่มเปิดขึ้นมานะครับ เป็นช่วงๆเลยสวยงามมากนะครับตาม ลำห้วยข้างล่างนะครับข้างล่างนี้นะครับ นี่ก็สวยมากเลยนะครับ ทางต้นน้ำสูงๆขึ้นมาทางด้าน ขวามือนะครับ
บ่ลืมสาวบ้านมาแข้ง มาแข้งแดนวีละชน เราเคยสัญญาบนห้างนาตา กกสะท้อนผ่านมาไม่เคยยอกย้อนกกสะท้อนเคยนั่งรับลม น้ำมันยังไหล หล่อเลี้ยงให้เฮาสุขซึ้ง ภาพเก่าที่ยังฝังตรึง ครั้ง